จากเหตุการณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2549 ได้เกิดอุทกภัยและดินโคลนถล่มที่จังหวัดอุตรดิตถ์ รวมถึงอีก 4 จังหวัดในภาคเหนือตอนล่าง เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีผู้ได้รับความเดือดร้อนกว่า 300,000 คน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนาเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยการนำเมล็ดพันธุ์พืชผักต่างๆ ไปมอบให้แก่ราษฎรเพื่อใช้ในการเพาะปลูก แต่กลับประสบปัญหาไม่มีเมล็ดพันธุ์เพื่อแจกจ่าย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงมีพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่ว่างเปล่า ส่วนหนึ่งของที่ดินราชพัสดุจำนวน 135 ไร่ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ให้เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อแจกจ่ายให้แก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจึงได้ถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2552 โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ ผลิต ปรับปรุง และพัฒนาพันธุ์พืช ให้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี งอกงาม เพื่อมอบให้แก่ราษฎร วัตถุประสงค์หลักของการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชที่ดี คือให้มีการเจริญเติบโตรวดเร็ว ไม่กลายพันธุ์ ดูแลรักษาง่าย และได้ผลผลิตดี แต่สิ่งสำคัญที่สุด ซึ่งทุกคนในศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริต้องตระหนักอยู่เสมอก็คือ ผู้ประสบภัยไม่มีเวลามากพอที่จะรับความเสี่ยงกับการเจริญเติบโตของพืชผักแต่ละต้น ดังนั้นเมล็ดพันธุ์ทุกเมล็ดต้องมีคุณภาพ ดังพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รับสั่งณวังสระปทุม ใจความตอนหนึ่งว่า ปัจจัยสำคัญของการเกษตร นอกจากจะเป็นเรื่องน้ำและดินแล้ว การมีพันธุ์พืชที่ดีให้เกษตรกรปลูกเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่ทำเอง จัดเอง ทำให้เราได้ศึกษาวิธีการว่าพันธุ์ต่างๆ นอกจากจะทำให้มีปริมาณมากขึ้นแล้ว คุณภาพที่จะเหมาะสมในแต่ละแห่งจะทำอย่างไร เพราะถ้าเราทำเองจะทราบว่าตรงไหนต้องทำอย่างไร เป็นความรู้ของพวกเราทุกคนด้วย
ทีนี้พูดเรื่องถึงเรื่องการเกษตรเนี่ย นอกจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นแบบอย่างที่ให้มีใจ รักทางด้าน การเกษตรแล้วก็ มี พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริ อีกองค์หนึ่งที่ถือว่าเป็นแบบอย่างในชีวิตในด้านนี้
เพื่อเป็นการระลึกถึงพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริในวาระครบรอบ100 ปี ซึ่งพระองค์ทรงเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาและส่งเสริมด้านการเกษตรของประเทศไทย เป็นนักปฏิบัติการด้านการเกษตรที่ก้าวหน้าและปรีชาสามารถ ทรงปฏิบัติงานสนองเบื้องพระยุคลบาทตลอดพระชนชีพ และทรงเป็นกำลังสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรของประเทศ จากระบบดั้งเดิมมาเป็นระบบการเกษตรแบบยั่งยืน ภายในศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริแห่งนี้ประกอบด้วย 4 ส่วนหลักได้แก่ แปลงพืชผักเป็นการทดลองและพัฒนาการปลูกผักพื้นบ้าน เพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ โดยเมล็ดพันธุ์ที่ผลิตได้แล้วประกอบด้วย คะน้า กวางตุ้ง ฟัก แฟง แคบ้านดอกขาว ถั่วพู มะเขือขาวกรอบ บวบ กระเจี๊ยบเขียว มะเขือยาว น้ำเต้า ผักบุ้ง ผักสลัด ถั่วแปบ มะระขี้นก และถั่วฝักยาว โรงคัดแยกเมล็ดพันธุ์ การดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าเมล็ดพันธุ์ที่ผลิตประสบปัญหาเรื่องความชื้น จึงได้ขอยืมเครื่องมือและอุปกรณ์จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเชียงใหม่ เพื่อเพิ่มคุณภาพในกระบวนการผลิตให้ดียิ่งขึ้น ห้องบรรจุเมล็ดพันธุ์ ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริได้จัดเตรียมเมล็ดพันธุ์เพื่อมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งแต่เดิมใช้วิธีบรรจุมือและใช้เครื่องมือปิดปากถุงแบบเท้าเหยียบ จึงไม่เหมาะกับการผลิตในปริมาณมาก เพราะต้องใช้แรงงานมาก และใช้เวลายาวนานในการบรรจุ ต่อมาจึงได้จัดซื้อเครื่องบรรจุเมล็ดพันธุ์ ชุดพิมพ์วันที่และซองใส่เมล็ดพันธุ์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความรวดเร็วในการบรรจุ ให้ทันกับปริมาณเมล็ดพันธุ์ที่ต้องผลิตเพิ่มขึ้น ส่วนนิทรรศการที่แสดงเรื่องราวความเป็นมาของศูนย์ ประวัติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริ พืชผักที่ปลูก และประโยชน์จากการบริโภคผัก ร้านจันกับผัก คือชื่อพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาจากคำว่าจักรพันธ์ อันเป็นชื่อของพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริ โดยมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้น เพื่อจำหน่ายพืชผักที่เหลือจากการทดสอบและพัฒนาพันธุ์ รวมถึงนำผักเหล่านั้นมาปรุงเป็นอาหารต่างๆภายในร้าน อาทิ สลัด ข้าวเหนียวอัญชัน และส้มตำเป็นต้น โดยรายได้ทั้งหมดได้ถูกนำมาพัฒนาด้านต่างๆตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎรและแผ่นดิน นอกจากนี้ได้เกิดโครงการอื่นๆ ภายใต้การดูแลของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ได้แก่ โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เป็นโครงการนำร่องในการขยายการปลูกพืชผักพื้นบ้านออกสู่ราษฎร และต้องการให้ราษฎรปลูกผักพื้นบ้าน และมีผักที่ปลอดภัยเพื่อบริโภคในครัวเรือน โครงการซอยนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ราษฎรปลูกไม้ยืนต้นที่บริโภคได้ ตามริมถนนในหมู่บ้านเพื่อการแบ่งปัน โครงการรวมกันสู้อยู่อย่างพร้อม เป็นโครงการนำร่องในพื้นที่ตำบลพุคา อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เพื่อสร้างให้ชุมชนที่เคยประสบอุทกภัย มีความพร้อมและเข้มแข็งในการตั้งรับกับภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นอีกได้ในอนาคต โครงการผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นโครงการที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริดำเนินงานร่วมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านสันยาว ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ชาวบ้านเข้าร่วมผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้าน สะสมไว้เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ และโครงการช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ต่างๆ การปลูกผักเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานในโครงการนี้ไม่ได้ทำเป็นแปลง แต่ใช้พื้นที่บริเวณบ้าน ปลูกผักแบบธรรมชาติของชาวบ้าน ปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมโครงการ 889 ครัวเรือน จาก 35 หมู่บ้านใน 6 ตำบล ชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการ นอกจากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้ว ยังจะมีความภาคภูมิใจที่ได้เข้าร่วมผลิตเมล็ดพันธุ์ ถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อพระราชทานแก่ราษฎรที่ทุกข์ยากและประสบภัยพิบัติอีกด้วย ปัจจุบันศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริได้มีการจัดตั้งที่จังหวัดสระบุรีและสุรินทร์ รวมถึงได้ขยายสู่การผลิตและพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อแจกจ่ายแก่ชาวนา เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตและคงไว้ซึ่งคุณภาพของข้าวไทย ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ประชากรกว่า60%ประกอบอาชีพการเกษตรเป็นหลัก เมล็ดพันธุ์พืชจึงถือได้ว่ามีความสำคัญมาก และเป็นปัจจัยหลักประการแรกในการผลิต ที่จะช่วยให้ผลผลิตมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น พร้อมด้วยคุณภาพที่สม่ำเสมอ ในระยะยาวจึงช่วยให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืน